โอ้โห
เออเทถือบ่ล่ะ
เท่ถืออยู่โอ้ลาดลงไปโอ้โหพี่น้อง โอ้โหพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบอลนะครับเนื้อไก่ออกตกอยู่ไส้กระซังนะครับมือนี้พี่น้องเอ้ยนะครับผมบ่าวอุดรสาวอุดรนะครับ เอ็นพี
จ้า
ดี แซ่บบ่าวอุดรสาวอุดรนะครับ
แม่น
สิพามากิน ตำซั่วขนมจีนกุ้งสดนะครับผม
อื่นน้ำลายอึก
ใส่เลยพี่น้องเอ้ย
อึก
โอ้โห
เออเทถือบ่ล่ะ
เท่ถืออยู่โอ้ลาดลงไปโอ้โหพี่น้อง
<laughs>
โอ้โหพี่น้องอือหื
โอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อ โอ้โห ขูดโคกบ่ได้
อืมหกมันใหญ่
โคกมันไงเอา เอาเบาๆหลายใหญ่ห้างพี่น้องอ่ะขอใส่มือแล้วกัน
มา
อู้ใส่โหลดพี่น้องอู้คักคักคัก โอ้ยมูนะ พี่น้อง อือหือ กุ้งเอาพันกุ้งจะบาทกันนะ
อืม
พี่น้อง กุ้งสดๆพันกุ้ง
คุณน่ะ อืม
อ้าโถ หิวแห้งมานี่
อืม
อู้ อืม
ตำใส่ของของของแสบน้ำ
อืม
ใบใบมะกระเทียม
มาเพิ่ม อือหือ อืม อืม
ไปไหน
ได้กัน
สุดติง
ใบกระเทียมพร้อมนี่ของแซ่บ ของแซ่บ ใบกระเทียม ข้าวกาก
อืม
กระหล่ำ ลาว
อืม
พี่น้อง อืม โอ้โหคักมือื
อ ม
อือหือ อือหือ แซ่บ
เขาปุ่นกับเพื่อนหวีดไม่ไหมมื่อเนี่ย ใส่กัน
อ่า อยู่ไกลจังหน่อย อือหือ สุดยอด
อืม
พี่น้อง กุ้งยังบ่เห็นอยู่กุ้งอยู่ข้างล่าง อือหือ กุ้งขออนุญาต นี่เพิ่นว่า กุ้งพันเลยนี่กุ้งเห็นบ่ ขออนุญาตใส่มือเด้อ อือ
อืม
หือ กุ้งอ่าพี่น้อง
อืม สุดติง
อืม ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลเทศกาลตรุษจีนเนาะพี่น้อง
อืม
ผู้ใดหยุดคือเก่ากลับบ้านกลับซอง อือ
ครับ
กุ้งติดคอ พี่น้อง พัน พันกุ้ง นี่ แซ่บๆราวคักๆหล่นมือนี่เนาะ อู้ครับ อืม
กินใบนี่ผมแล้ว
อื้อหือ แซ่บมือ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง
เป็นไง
ใบใบกระเทียมนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันเข้ากันเลยเนาะ
เข้ากัน โอ้คักมือนี่ถาดกระแดงมาในธีมตุ๊ดจีนเลยได้นี่ ถาดแดงมะเขือเทศกระแดง
อืม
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 ธีมธีมตุ๊ดจีนเลย แซ่บ กุ้ง อืม อืม นี่พันกุ้งให้เบิ่ง พันกุ้ง
อืม
พี่น้อง <coughs> กุ้งพัน
อือหื
โอ้โหพัน
อ
เละเบิดมือข่อย
อืม
อืม มาพี่น้อง อือหือ ผักกาดที่เราอืม อือหือ อือหือ เข้าเครื่อง
อืม
ใส่มือเข้าเครื่อง <coughs> อือหือ ผักอันนี้พร้อม ผักไอ้
เออลืมกิน
ชะพู อืม
ประมาณ
ชะพู
เออ ชาพูอ่ะ
อืม อือหือ สุดๆมือ ไป ลองไปกินมึงเด้อพี่น้อง
อืม
เข้ากันดี อืม อืม อยู่ไกลจักหน่อย อื้อหือ
มะกระเทียมอือหือ
กัดออกก่อน อืม เทียมกับกุ้ง
อืม
น้อง อืม
อืม
อือหือ
ไง
สุดยอด
อืม
อืม พี่น้องเอ้ยกุ้งมาเนี่ย กุ้งอยู่ใต้ได้ป่ะเนี่ย
กินเสียนเมื่อไรแล้วกุ้งมาเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืม โคเล่ตัวบัดนี้
อืม
โคเล่เอ้าเจ้า โคเล่กุ้งขึ้นมาพี่น้องเอ้ยพี่ เหลือแต่กุ้งได้ป่ะเนี่ย
เห็นไหม
เต็มเบิด พุ่นน่ะกุ้ง อือหือ
อือหือ
โอ้โห
ขนมจีนสดมันแซ่บเนาะ
อือหือ
บีบสดๆมาตำอื้อหือ
แซ่บเลย
เผ็ดแห้ง
พี่น้อง เผ็ดมากๆ
เผ็ดแซ่บเห็นไหมเผ็ดซวง
อืม <coughs> เดี๋ยว ตุยเข้าไป อืม ผักบ่ต้อง
อืม อืมไปหากินเส้นมัน
เส้นเบิด
เหมือน
เส้นเบิดพี่น้อง
<laughs>
เหลือแต่กุ้ง น่าจะกุ้งไว้ข้างบนเนาะ <laughs> จังสิได้กินกุ้งก่อน
ว่า อืม
ปกติกุ้งสิเขาเบิดก่อน
อืม
แต่รอบนี้ เส้นเบิดก่อน
คือเส้น มันมันเป็นเส้นสดนะแม่
ได้เบิด
อืมมันมันหอมมันหอมมันแซ่บ มันเหมือนไว้ ผัดกินเส้นเส้นอิ่มผัด เหลือกุ้งได้ไหมเนี่ย
เนื้อกุ้ง
อืม
อืม อืม กุ้ง กุ้งมันฟีดไว้พี่น้องเลยบ่ค่อย
อืมเป็นไง
ปานใด <coughs> แต่ก็แซ่บคือเก่าน่ะ เอา ลูกน้องก็เฮาดีดี
เออ
เบิดมื้อ
ปึ๊บ
อื้อหือ
นี่นี่ น้ำหาเส้น
โอ้แซ่บ
เป็นไง
แซ่บมากๆ
กินอยู่ใส่กับเพื่อนเจ้าของเนาะ
แม่น ต้องไปยั่วต้องกินอีกใส่กุ้งเขาอีก <laughs> กลายเป็นตำกุ้ง อืม อืม อิ่มพี่น้อง
อืม
เหลือ เขากินเลยดิหัวนึง
อืม
คำสุดท้าย
ดูบ่
อืม
อุ้ย
เลย
<laughs>
คำสุดท้ายพี่น้อง เอาแซ่บๆน้ำกันเนาะ สุดท้ายสุดท้าย อืม
ดีดปากยังบ่ตายได้นี่
อืม หยุดเปล่า
เผ็ดจี๊ดจ๊าดเบิ่งสีน้ำปลาร้ารสกับบักพริกโลด
อืมมาเลย
คือจีน
อืม
พู้นน่ะบักพริกเพิ่น
โอ้สุดยอดเอาพี่น้องเนาะสุดท้าย
อ่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง เอ็น พี ดี นะครับแซ่บ บ่าวอุดร
สาวอุดรจ้า
สาวอุดรนะครับ เป็นกำลังใจให้ในเด้อครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ